พามาดูลูกๆ ลูกๆที่อยู่ใน <coughs> จุดน้ำหยด มีหลายคนนะครับที่เข้ามาถามว่าพี่ๆครับสีของน้องกุ้งไม่ออกตัวไม่โตปัจจัยอะไรกันบ้างนะครับก็ผมก็ไม่รู้นะฮะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแล้วก็สถานที่เลี้ยงก็เดี๋ยวจะมาให้ดูความแตกต่างนะครับจากประสบการณ์ที่เลี้ยงเอาสวยงามแต่ถ้าเกิดขายได้ก็ขาย <laughs> ตัวที่มีความยาวประมาณ3 นิ้วครึ่งนะครับของผมจะเป็นทุกตัวเลยถ้าเลี้ยงแยกกันก็สีจะอย่างเงี้ยนะครับสีจะไม่ค่อยออกครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่อาหารหรือเปล่าแต่อาหารเนี่ยผมให้เหมือนกันทุกๆตัว คืออาหารหลักก็จะเป็นอาหารเม็ดแล้วก็จะมีหนอน บ้างไส้เดือนบ้างนะครับตามแต่ละโอกาส เป็นทั้งสองชั้นฮะเห็นไหมว่าสีมันไม่ค่อยออกกรงละตัว แต่พอมาดูที่ผมเลี้ยงรวมครับ นี่ครับ สีสดมาก กล้ามหายไปอันหนึ่งตีกันสีสดมากครับ โชว์ตัวหน่อยลูกแล้ว สีแจ่มมากเวลาเลี้ยงรวมแล้วก็เลี้ยงในบ่อใหญ่ มีความยาวประมาณ4 นิ้วครึ่งนะครับทีแรกก็ ไม่ได้เลี้ยงอะไรแล้วก็ อยากเลี้ยงแล้วก็มันก็มีลูกอะไรก็ว่ากันไป อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ในบ่อเนี้ยประมาณ60 คูณ 60 เซนผมเลี้ยงไว้3ตัว ไม่อยากให้มันแออัดถ้าเลี้ยงรวมเนี้ยตัวมันจะใหญ่แบบนี้ครับก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเลี้ยงแยก รู้สึกสีมันจะไม่ออกแล้วก็เลี้ยงในพื้นที่คับแคบนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกพันหนึ่งครับ นี่พันบรรดาลูกๆที่ผมรักมากนะครับก็จะเป็นกุ้งเดสเกือบ5 นิ้วนะครับ พวกนี้ก็ เลี้ยงรวมไม่ได้ครับพวกนี้ดุ ไปดูอีกที่หนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือบรรดาบ่อพยาบาลของ น้องกุ้งที่กล้ามหลุดมั่งนะครับโดนสารเคมีมั่งขาไม่ครบมั่งผมก็จะจับมาแยกเลี้ยงในบ่ออนุบาลแบบนี้ครับ สังเกตว่า เขาก็ไม่มีสีที่ชัดเจนฮะพื้นที่ที่เป็นสีใสๆสีขาวๆคือเขาปรับสภาพตามสภาพแวดล้อมของเขานะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ การสันนิษฐานของผมนะครับเดี๋ยวไปดูอีกบ่อนึงครับ นี่ก็เป็นบ่อใหญ่ที่ผมเพิ่ง DIY มาครับไม่เห็น ขอดูหน่อยนะฮะเพิ่งแยกมา พอเพิ่งแยกมาปุ๊บดูสีเขาก็เริ่มออกครับ นี่เริ่มออกเป็นสีน้ำเงินบ้างแล้ว จากเมื่อก่อนจะเป็นสีตัวใสๆตามสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงกันมานะ ไซส์นี้ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมฮะ ประมาณ3 นิ้วนะครับ สรุปได้ว่าเทปนี้นะครับ ถ้าอยากให้กุ้งสีสดนะครับต้องดูที่สภาพแวดล้อมแล้วก็อาหาร เห็นไหมฮะส่วนใครจะให้อาหารอะไรก็แล้วแต่ภูมิภาคเพราะว่ากุ้งเรา กินได้แทบทุกอย่าง โอเคเจอกัน